สองสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้นะครับ หลายคนบอกว่าเงินซื้อได้อย่างนะครับ ถ้าเราลองมองดูจริงๆนะครับ ในรายละเอียดนะครับ จะมีบางอย่างที่คุณต้องใช้ทักษะหรือความพยายามบางอย่าง เพื่อให้มันได้มา เช่น ข้อที่1นะครับ สิ่งที่เงินซื้อไม่ได้เลยคือ ความรักในครอบครัว คุณอาจจะใช้เงินนะครับ สร้างเสน่ห์อะไรบางอย่าง เพื่อคุณจะสามารถแต่งงาน แต่คุณไม่สามารถทำให้คนเนี่ยรักเราได้ตลอด หรือทำให้คนเนี่ยนะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีกันในครอบครัวนะครับ เพราะไม่งั้นนะครับคนที่ร่ำรวยจะไม่มีลูกเกเรเด็ดขาด คนที่ร่ำรวยจะไม่มีใครหย่าร้างแต่สังเกตเห็นไหมครับว่าเงินไม่สามารถซื้อความสัมพันธ์และความรักในครอบครัวได้ ข้อที่2นะครับคือสุขภาพ เราอาจจะซื้อฟิตเนสได้ อาจจะซื้อเครื่องออกกำลังกายได้ ซื้อดัมเบลได้ ซื้อลู่วิ่งได้ แต่เราไม่สามารถซื้อความตั้งใจในการดูแลสุขภาพได้ ดังนั้นใครก็ตามมีเงินซื้ออาจจะซื้ออะไรมากินก็ได้ครับ แต่ถ้าเขาไม่มีความรู้ไม่มีความตั้งใจพอเขาจะกินแต่อาหารที่เรียกว่า junk food processed food หรืออาหารที่ผ่านกรรมวิธีหลาย ๆ อย่าง ซึ่งคุณค่าทางอาหารแทบจะหมดไปแล้วนะครับ ถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้เราจะได้รู้ว่า ถ้าเกิดว่าเราตั้งใจที่จะดูแลสุขภาพ ตั้งใจที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวนะครับ เราต้องฝึกที่จะสร้าง2สิ่งนี้ให้เป็นนิสัยนะครับ แล้วพอมันเป็นนิสัยจำคำนี้ไว้นะครับ นิสัยจะกลับมาดูแลความรักในครอบครัว นิสัยที่ดีจะกลับมาดูแลสุขภาพของตัวเรานะครับ ดังนั้นใครชอบไอเดียเหล่านี้สามารถแชร์ได้นะครับ เพราะผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจเรื่องนี้แม้เขาจะมีเงินเป็นร้อยเป็นพันล้าน เขาก็ไม่สามารถมีสุขภาพดีแบบผมได้ ไม่สามารถมีลูกและภรรยาที่น่ารักได้เพราะว่าอะไรครับ เพราะเขาไม่ได้ฝึกนิสัยในการสร้าง2สิ่งนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้สามารถกด subscribe ใน YouTube Facebook IG TikTok แล้วทีมงานของผมจะส่งความรู้ดีๆเหล่านี้ไปถึงมือถือเพื่อนๆทุกวัน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ